คนนี้คือเบนซ์พระประแดงหุ้นส่วนขายรองเท้ากับน้องเบนซ์ บางซื่อจริงหรือสับขาหลอก
น้องเบนเป็นนักแสดงเขาแสดงเนียนว่าเป็นเพื่อนกันอย่างนั้นอย่างนี้สมัยเรียนมหาลัย ไม่รู้เพื่อนนี้มาจากโรงเกลือเปล่าไม่รู้นะ
ไม่เชื่อเด็ดขาด
ทำไมฮะ
เพราะคุณเบนเนี่ยคงไม่มีเพื่อนน่ารักน่ารักงี้หรอก
story นี้อาจจะมีอยู่จริงแต่อาจจะยังไม่ใช่
คนนี้
ไม่ใช่คนนี้
อีกแล้วจริงหรือสับขาหลอก ตอบว่า
สับขาหลอก ทำไมดูสะใจจังเลยอ่ะ
เป็นวิทยาทานให้มันหน่อยว่ามันพลาดตรงไหนอยากรู้
พลาดตรงไหนเอ้ยผมก็
บอกมาหน่อยดิมันพลาดตรงไหน
เพราะอะไร
คือไม่รู้แต่คนนี้ผมจำหน้าครับคล้ายครับคาว่าผมเคยรู้จัก และที่สำคัญเนี่ยเมื่อกี้ผมแอบเห็น
ว่า
ไอ้รองเท้าคู่นี้มันเป็นรองเท้าของเขาเอามาจากบ้าน แล้วมาให้คนนี้ใส่
อันนี้เหรอ
เพื่อจะมาหลอกเรา
โอ้โห ตกลงแล้วคุณเป็นใครที่ไหนครับชื่ออะไรชื่ออะไรก่อน
ชื่ออะไรก่อน
ไกด์ค่ะ
คุณไกด์ทำอะไรที่ไหน
เปิดร้านเสื้อค่ะ
เปิดร้านเสื้อ
อ๋อนี่ของเสื้อร้านคุณเองป่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าวไม่ใช่อีก
แต่เสื้อมันล้น
แฟชั่น
เหรอแกโมโหกัน
แกโมโหเขาแกก็เล่นไม่ดีเองไม่ใช่เขาไม่ใช่ความผิดเขาความผิดแก ความผิดการความผิดแก
เปิดร้านเสื้อเปิดร้านเสื้ออยู่ตอนนี้ร้านเสื้ออยู่ที่ไหนฮะ
มีเจเจกรีนค่ะแล้วก็
เจเจชื่อร้านว่า
มาดูมาดูค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปดู
มาดูมาซื้อด้วยนะมาดูแล้วมาซื้อเลยเพจไปเปลี่ยนชื่อร้าน
ไปดูอย่าง
นอกจากดูอย่าดูอย่างให้เปลี่ยนชื่อร้านเป็นอย่าดูอย่างเดียวซื้อด้วย มาดูมาดูครับวันนี้ขอบคุณมากคุณไกด์นะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวดูตัวจริง
ตกลง
ตัวจริงถ้าเขตรู้จักนี่ถือว่า
คุณโดคุณว่าจริง ๆ แล้วอยู่ที่การแสดงหรือว่า
แต่เบนยืนยันว่าเบนเล่นดีแล้ว เขตรู้จักตัวจริงเจอเลย
เจอเลย
น้องเบนตัวจริงครับเพื่อนของเบนครับ
เบนมาแสดง
มาเลย รู้จักเปล่า
รู้จัก
นั่นไงถือว่าเบนไม่ผิดเบนไม่ผิดแต่ที่เรารู้จักมันเลย
ไม่หรอก
คุณ
เบนว่า อันดับแรกอ่ะคือจริง ๆ เรื่องสีผม คือเขตเราจะต้องจำด้วยว่าเพื่อนของเบนแต่ละคนอ่ะไม่มีสีผมเนี่ยนี้เลยจากการถ่ายรูป
เด่นไป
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 อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ ไม่ต้องวันนั้นไปงานใช่ป่ะไปงานด้วยกันอ่ะไอ้นี่ไปด้วยคือหลบกันแบบว่าแกเดี๋ยวต้องออกรายการนี้นะ
อ๋อหลบก่อนเดี๋ยวเจอ
ใช่
แต่พี่สมจิตเขาไม่เคยเจอพี่โป๊งเหน่งเขาวิเคราะห์เอง
วิเคราะห์เอง
ผมถามจริงคุณเรียนมหาลัยมาด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ตอนแรกเลยเนี่ยคุณเห็นเบนซ์ตอนนั้นเบนซ์เป็นดาราแล้วนะ
ใช่ค่ะ
First impression ของคุณคืออะไร
คือเขาเป็นคนตลกตลกอะค่ะเขาเป็นคนแบบ เข้ากับคนง่าย เวลาเจอหน้า
เขาทักคุณก่อนหรือคุณคืออยู่ดีคือคนเรามันต้องแบบว่ามีการทักทายก่อนนะ เพราะว่าคุณไม่ได้เรียนมาด้วยกัน มาเจอกันตอนแรกเลยเนี่ย คุณไปทักเขาก่อนไหมหรือว่าเขายังไง
เอาพูดตรง
ไม่ได้เรียนด้วยกัน
เรียนตก
เหรอ
ใครตก
หนูตก ตอนนั้นถ่ายละครเยอะมาก แล้วก็อาจารย์ก็บอกว่าเนี่ยเธอนะแบบว่ายังไงนะเหมือนแบบวิชาเรียนนะคะมัน
มันไม่ครบ
มันไม่ครบ
เธอไปลงอันนั้นเถอะ
เธอไปลงอันนี้เถอะอะไร
ก็เลยไปเจอนี่
ไปเจอนี่ ซึ่งไอเนี้ยก็คือเหมือนเราไม่รู้จักกับเพื่อนกลุ่มนี้เลย หนูไปคุยกับเขาก่อนเพราะว่าอันดับแรกอ่ะหนูกลัวว่าแบบโอ้ทำยังไงเดียถ้าไม่มีใครทำรายงานให้เราเนาะแล้วไม่มีใครส่ง
ไอ้บ้านี่ไม่หาไม่ได้สิ
เขาอาจจะเรียนไม่ครบเหมือนคนอื่นเขาก็ต้องพึ่งเพื่อน
ก็ต้อง
หา
เพื่อนไง หนูก็เลยแบบว่าเนี่ยเธอชื่ออะไรหรออย่างเงี้ย
ปากจูอย่างนี้เลยไหมตอน
ไปอย่างนี้เลยเธอชื่ออะไรหรอ เนี่ยเราอะเรียนไม่ครบเราต้องมาเรียน sec เนี้ยช่วยเราหน่อยสิแล้วเขามีการบ้านอะไรก็ไลน์
เขาคุยกับคุณก่อนเลยไหมหรือว่าคุยกับเพื่อนคนอื่นในกลุ่ม
ก็คุยกับเบนก่อนนะคะ แล้วก็หลัง
เขาถามไหมเธอชื่ออะไรเหรอนี่คุณตอบว่าอะไร
ชื่อเบนค่ะ
แล้วเขาตอบว่าอะไร
โอ๊ยชื่อเหมือนกันเลย มันใช่เลยบอกมันใช่เลยเธอมันใช่เลย
เห็นไหมความที่มันเป็นอย่างนี้เขาเลยไม่ขำกับฟันหลอของมันไง
คุณไม่
เพราะมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ฟันหลออย่างเงี้ย
คนแบบนี้
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
เหรอ
มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
มันชินแล้วเพราะอันนี้อยู่สายอย่างนี้อยู่แล้ว
ประทับใจเลยในเพื่อนคนนี้มั้ง
โอ้ยเขาเป็นเพื่อนที่น่ารักมากๆค่ะคือคอยดูแลคอยเป็นเหมือนแม่อีกคนนึงอ่ะ
ดูแลทุกอย่าง
ดูแลทุกอย่างเลยจริงๆไม่ได้ย้อมไม่ได้จริงๆ
พูดซะตัวเองดูเด็กกว่าเขาเยอะเลย
คอยดูแลไม่ดูแลดูแลชีวิต
คือดูแลชีวิตใช่ค่ะเหมือนแบบมีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจอะค่ะก็จะมีเพื่อนเนี่ยสองคนเนี้ยที่คอยปรึกษาได้ทั้งเบนซ์ทั้งเบิร์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือช่วยดูแลกัน
แล้วคุณประทับใจในตัวเบนซ์นี่
เป็นเพื่อนที่ดีคนหนึ่งแบบ
เพื่อนที่ดีคนหนึ่งเป็นแค่นั้นใช่ไหม
เป็นเพื่อนที่ดีแล้วก็เหมือนคอยช่วยเหลือต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วยเหลือเรื่องอะไรอ่ะ
ก็อย่างที่บอกก็คือจะเนี่ยค่ะพอเราไม่มีตังค์
เขาก็จ้าง
หิวข้าวอะไรเงี้ยใช่ก็ช่วยให้เพื่อนมีงานอะไร
ช่วยเหลือเราตลอดเวลาว่างั้นเถอะ
ขอบคุณมากครับน้องณัฐพรสมบูรณ์บันดาลน้องเบนนะครับ
น้องเบนขอบคุณครับ
ใครโดนเนี่ย
โดนคนเดียว
ไม่น่าเลยมา
นั่งตรงเก้าอี้เลยไอ้ตรงโต๊ะเลยเบนนั่งตรงโต๊ะหันหน้ามา
นั่งนี่เลย
หันหน้ามาทางพี่กิ๊ก
หันหน้าไปนู่นเลย จะทานยังไงได้เบนเขาไม่เคยอาย
ขนาดที่เหลือค่ะอะไร
อย่าคุยบอกว่า
เตรียมพัดลม
โอเคโอเคคนต่อไป
น้องเขตมา
เขตคุณธาราเขตเชิญ
หนูมาทางนี้ลูก
อ้าวคุณพาใครมา
จำได้หมด
พาญาติมาครับ
เขาพาญาติมาเป็นญาติข้างพ่อหรือข้างแม่
แม่ครับ
ข้างแม่มีศักดิ์เป็น
โอ้ญาติข้างแม่
พี่ครับ
มีศักดิ์เป็นพี่
ลูกผู้พี่
แม่เขาเป็นอะไรกับแม่เรา
เป็นพี่สาวของแม่ผม
น่าลูกพี่
ลูกป้า
ลูกป้า
พี่ลูกป้า
ลูกป้า
พี่ลูกป้า
ลูกป้า
ป้า
สนิทกันขนาดไหน
ผมว่าดูจากหน้าพอได้นะ
ก็เลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กๆเลย
ใคร พี่หรือป้า
พี่นะครับผม
เฮ้ย
อยู่กับผมมา
แสดงอายุห่างกันดิ
ห่างกันครับป้อนข้าวดูแลทุกอย่างตอนแม่ผมไปทำงานครับผมดูแลหมดเลย
อายุต่างกันสักกี่ปี
โหเกือบ10เกือบ10
พี่10 ขวบเลี้ยงน้องคนหนึ่ง
สมมติพี่16เลี้ยงน้อง5 ขวบ6 ขวบ
ประมาณนั้นนะครับ
น้องป.1 เนี้ยชื่ออะไร
เติ้ลครับพี่เติ้ล
พี่เติ้ลเชิญพบกับพี่เติ้ลครับ
เกิดในเขตภูเขาใช่ไหม เกิดในเขตภูเขาใช่ไหม
ผมว่าแล้วต้องมีเฮ้ยเบา
ๆเฮ้ยทำไมเฮ้ยทำไม
เหมือนกันมากเลยอ่ะ
คุณ
อ๋อ
อะไรยังไม่ได้ตัดสินใจ
คุณเติ้ลอายุเท่าไหร่ครับคุณเติ้ล
อายุเท่าไหร่ครับ
37ครับ
เขตเท่าไหร่
ผม26ครับ
11 ปีพี่
11 ปี
เรารู้สึกไงที่เราเป็นพี่ของเขตเวลาเราเคยบอกใครไหมว่าเราเป็นพี่เขต
บอกไปเขาก็ไม่เชื่อ
ใช่
ก็ใช่
ผมก็ไม่เชื่อ
คุณอยู่จังหวัดไหนเนี่ย
ชัยนาทครับ
คนชัยนาทเหรอชัยนาท
อยู่ชัยนาท
ชัยนาทมีอะไรดี
ชัยนาท
ที่ดังที่สุดอะ
สวนนกครับสวนนก
เฮ้ยคุณจะตอบก่อนดิ
เราเขาช่วยได้เขาช่วยได้
หน้าตาเหมือนนกเงือกกันหรอ
ชัยนาทเกจิพระเกจิที่ดังที่สุดหลวงพ่อ
หลวงปู่ศุข
วัดอะไรวัดอะไรวัด เอาละตอบเลย
ชีวิตเขามีย้ายไปอยู่จังหวัดอื่นบอกเขาไปสิ
ย้ายไปอยู่ไหนนะ
ย้ายอยู่อ่างทองมั้
อ่างทองครับอ่างทอง
อ๋อตอนที่เขามาเรียนมัธยมเนี่ยเขาเรียนโรงเรียนอะไรมัธยม
มัธยมต้นหรือมัธยมปลายครับ
มัธยมปลาย
ตอนอันนี้ปลายผมย้ายมากรุงเทพ
ย้ายแล้ว
เขาเรียนอะไรอ่ะ
โรงเรียนอะไรมปลายไม่ค่อยได้คุยกัน
หันมามองหน้าผมนี่
เอามอต้น
มปลายไม่ค่อยได้คุยกัน
ต้นเซ่
เอาละได้คำตอบ
ที่บอกว่าตอนเด็กๆอ่ะเลี้ยงมาเนี่ยทำอะไรบ้าง
คอยดูแลคอยป้อนข้าวพาเขาไปเที่ยวพาเขาไปซื้อของตามแถวบ้านนะครับ
โอเคโอเค
แค่นั้นเองเหรอ
แต่ถ้าเย็นทำงานเนี้ยแม่เขาจะไม่ว่างเขาก็จะให้ผมมาไปรับแทน
เห็นไหม
คุณไปรับยังไง
ก็ตอนนั้นก็ปั่นจักรยานแล้วเขตก็จะซ้อนท้ายไปเท่านั้นเอง
มา
ให้น้องซ้อนท้ายเพราะว่าแม่เขาไปรับไม่ทัน
โอเค
story เนี่ยอาจจะใช่
ครับผม
แต่เอามาหลอก
เดี๋ยวเซ่
เดี๋ยวไป
ใจเย็นๆดิ
ถ้าผิดแล้วให้เขียน5ซี่อีกเลย
ไม่เดี๋ยว
โอเค
มา
ผู้ชายคนนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องและเคยเลี้ยงช่วยเลี้ยงดูคุณเขตมาจริงหรือสับขาหลอก ตอบ
ยกได้ จริงอยู่คนหนึ่ง
เฮ้ย
โอเค
มันกล้าสวนกระแสเว้ย
เฮ้ยไม่สวนอ่ะ
อีนี่ยังไงไม่เหมือนมนุษย์มนาเขาเนี่ยนะ แล้วไม่ปรึกษาอะไร
เพราะอะไร
ทำไมเพราะอะไร
จมูกเหมือนกันเหรอ
ไม่คือเบนอะดูจากแบบว่าดูจากน้องอะตัวเท่าๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเบนว่าเขาน่าจะเป็นญาติกัน
คุณโป๊งเหน่ง
ผมคิดว่าการถามของผมไปเนี่ยมันข้อมูลมันไม่ใช่นะไอการเป็นญาติหรือว่าคุณเขตมาเรียนในกรุงเทพ ชื่อโรงเรียนอะไรถ้ามันเป็นญาติกันจริงมันต้องรู้ หรือว่ามันไม่ทันได้ตอบผมยกไอ้นี่ก่อน ผมว่าเขาหลอกผมอะ
โอเค
ผมมองว่าหลอกครับเพราะว่าคำตอบที่เราถามไปเนี่ยเขาจะตอบช้าแล้วเขานึกก่อนนึกประมวลภาพว่าเอ๊ะมันจะไง
โอเค ข้อนี้แปลว่าคุณเขตไม่โดนแน่นอนถูกไหมคุณเขตไม่โดนแน่นอนเพราะว่าเขาตอบไม่เหมือนกันแต่มีสองคนที่โดนหรือหนึ่งคนที่โดนเนาะนี่คำตอบคุณเขตครับพี่ต้นญาติฝั่งแม่เป็นลูกพี่ลูกน้องของคุณจริงหรือสับขาหลอกครับ ตอบว่า
จริงครับ
โอเคโดนสองคนขอบคุณมากครับบอกเลยนะครับขอบคุณมากขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มาลงโทษกันเลยลงโทษสองคน
หนูมีเพื่อนแล้วหนูดีใจจัง
ไม่เหมือนกันไง
เออดีดีดี
เอ๊ะ
น่ารักจัง
ยิ้มพร้อมกัน อ่ะเบนยิ้ม
เล็งตุเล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 งเฮ้
ก็สนุกสนานกันไปนะกับ 4 คนของเราแล้วก็ได้รู้ว่าตอนนี้แต่ละคนอะไรเป็นยังไงกันอยู่บ้างนะครับก็ติดตามผลงานกันต่อไปเรื่อยๆนะฮะขอบคุณคุณสมจิตน้องเบนน้องเขตพี่โป๊งเหน่งครับขอบคุณครับ และติดตามชมรายการของเรานะครับสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ